สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแวร์อีกแล้วนะคะ ถ้าเจอแวร์นะคะ เป็นอันรู้เลยว่าวันนี้นะคะ แวร์ต้องมีอะไรดีๆมาแน่นอนค่ะ วันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ แวร์จะมาเอาใจสำหรับสาวๆหนุ่มๆนะคะ ที่มีปัญหาสิวนะคะ มากวนใจค่ะ สิวขึ้นซ้ำซาก แถมยังเป็นสิวแล้วนะคะ ยังจะทิ้งร่องรอยแดงรอยดำจากการแกะสิวอีกด้วยนะคะ ซึ่งปัญหาที่แวร์ได้พูดไปนี้นะคะ จะถูกจัดการได้ด้วยเซรั่มตัวนี้ค่ะ นั่นก็คือ Serum Torah ค่ะ Serum Torah ขวดนี้นะคะ ผลิตจากสารสกัดที่พรีเมียมมากๆเลยค่ะ อาทิเช่น เมือกสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ ที่จะมาช่วยกระตุ้นคอลลาเจนในชั้นผิวนะคะ แล้วก็ช่วยซ่อมแซมผิวของเราด้วยนะคะ อย่างที่2ก็คือพวกชะเอมเทศค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยลดอาการอักเสบของผิวค่ะ ช่วยให้ผิวของเรานี่แข็งแรงนะคะ แล้วก็รูขุมขนกระชับขึ้นด้วยค่ะ อย่างที่3ก็คือบ๊วยญี่ปุ่นนะคะ จะช่วยลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็สีผิวคล้ำเสียของเราค่ะ อย่างที่4อะลันโทอินนะคะ ที่จะมาลดอาการระคายเคืองผิวค่ะ อย่างที่5นะคะ Niacinamide นะคะ ที่จะมาลดเม็ดสีเมลานินนะคะ ของการเกิดฝ้ากระนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวเรานี่กระชับยิ่งขึ้นนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ Salicylic นะคะ ที่จะมา ลดสิวนะคะ สมานรอยสิว รอยดำรอยแดงจากการเป็นสิวค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือในตัวนี้นะคะจะมีไฮยาลูรอนนะคะ ที่จะมากักเก็บความชุ่มชื่นของผิวเรานะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย แก้ปัญหาผิวหมองคล้ำของเราด้วยค่ะ แวร์ได้ทดลองใช้เองแล้วนะคะ ขอบอกว่ารอยดำรอยแดงจากการแกะสิวนะคะ จางลงค่ะ แล้วก็ผิวหน้านะคะ ก็ดูเรียบเนียนขึ้นด้วยนะคะ รูขุมขนของใบหน้าแวร์นะคะ ก็เล็กลงค่ะ เวลาที่แวร์จับผิวหน้าตัวเองแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันไม่มีความแห้งกร้านเลยนะคะ ดูผิวจะมีสุขภาพดีขึ้นมากเลยนะคะ จากเมื่อก่อนนะคะ Serum Torah ตัวนี้นะคะ เนื้อสัมผัสมันจะเข้มข้นมากนะคะ แต่เวลาที่เราเอามาทาบนผิวหน้าเรานะคะ มันจะซึมไวมากเช่นกันค่ะ แวร์ใช้ประมาณ 1-2 หยดเท่านั้นนะคะ แค่นี้ก็สามารถทาได้ทั่วใบหน้าแล้วค่ะ แถมนะคะ เวลาทานะคะ จะไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ แวร์จะทาช่วงที่แบบแวร์ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะ แวร์จะทาไอตัวนี้นะคะ 1-2 หยดลงบนใบหน้าของแวร์นะคะ เดี๋ยวแวร์จะทาไอตัวเซรั่มให้ดูนะคะว่ามันซึมง่ายจริงๆนะคะ อันนี้นะคะ จะบอกว่ามันเข้มข้นจริงๆ มันเข้มข้นมากเลยนะคะ เดี๋ยวแวร์จะเอามาเกลี่ยนะคะ ทาบนหลังมือก่อน เห็นไหมคะ ว่ามันซึมไวมากเลยค่ะ Serum Torah ขวดนี้นะคะยังตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวเซรั่มนี้นะคะจะไม่มีส่วนผสม ไม่ว่าจะเป็นพวกแอลกอฮอล์นะคะ น้ำหอม สี พวกพาราเบน พวกซิลิโคน ออยล์สารประหลอด แล้วก็สารสเตียรอยด์ค่ะ อ่อนโยนแบบนี้นะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้แล้วสบายใจได้เลยค่ะ ว่าจะไม่มีอาการแพ้แน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่แบบดูคลิปนี้แล้วนะคะ แล้วก็อยากจะหาซื้อมาลองใช้กันนะคะ เดี๋ยวแวร์จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ท้ายคลิปเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ